เหตุระเบิดรางรถไฟพื้นที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลายังไม่กระทบการท่องเที่ยวย่านเศรษฐกิจ ผู้ประกอบการทัวร์วอนอย่าโยงความขัดแย้งทางธุรกิจ เชื่อเป็นการสร้างสถานการณ์ลดความเชื่อมั่นด้านการท่องเที่ยว ระหว่างไทยมาเลเซียครับ บรรยากาศการท่องเที่ยวย่านกลางเมืองหาดใหญ่จังหวัดสงขลายังคงเป็นไปอย่างคึกคักในช่วงวันหยุดยาวครับ นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติยังเดินทางออกจากโรงแรมที่พักมาจับจ่ายซื้อสินค้าอาหารกันตามปกติ ด้านไกด์นำเที่ยวของบริษัททัวร์จากฝั่งมาเลเซียบอกกับผู้สื่อข่าวว่า เหตุการณ์ดังกล่าวที่เกิดขึ้นยังไม่ส่งผลกระทบต่อการเดินทางท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดสงขลาของชาวมาเลเซียครับ เนื่องจากว่าส่วนใหญ่การเดินทางมากับทัวร์และรถยนต์ส่วนบุคคล โดยการเดินทางรถไฟเป็นเพียงช่องทางหนึ่งเท่านั้น แต่นักท่องเที่ยวบางส่วนก็ยังมีหวั่นๆอยู่บ้าง จึงอยากให้หน่วยงานภาครัฐหน่วยความมั่นคงช่วยคุมพื้นที่ทุกตารางนิ้ว อย่าให้มีเหตุการณ์ความไม่สงบสร้างผลกระทบต่อชีวิต ทรัพย์สินรวมถึงผลกระทบกับเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวเกิดขึ้นมาอีก โดยหากเกิดขึ้นอีกนักท่องเที่ยวจะลดลงอย่างแน่นอน ซึ่งจะไม่กระทบเฉพาะการเดินทางทางรถไฟเท่านั้น แต่จะกระทบต่อการท่องเที่ยวโดยภาพรวมอย่างแน่นอน ยิ่งใกล้ถึงเทศกาลปีใหม่แล้วด้วย ยิ่งต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษ
ส่วนที่มีกระแสข่าวว่าเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นนั้นเป็นความขัดแย้งทางธุรกิจ ขอร้องว่าอย่าโยงไปเองว่ากลุ่มทัวร์เป็นบุคคลที่อยู่เบื้องหลัง ถ้ายังตรวจสอบไม่ได้ว่าใครเป็นผู้ก่อเหตุ เชื่อว่าเป็นการสร้างสถานการณ์ของกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงใน 3 จังหวัดชายแดนใต้ ที่ต้องการลดความเชื่อมั่นด้านการท่องเที่ยว ระหว่างไทยมาเลเซีย ทั้งนี้ยืนยันว่าผู้โดยสารและพนักงานที่มากับทัวร์มีประวัติดีทั้งหมดค่ะ